ทุกท่านนะคะ น้องขุนทำอะไร เมื่อกี้ทำอะไร โอ้ มาถึงก็สวัสดีทักทายแม่ๆเลยค่ะ ทำไมวันนี้มาแปลก อืม <laughs> น้องเตยมาคนแรกสวัสดีค่ะ เป็นไรครับ อ้อนนะสิคะ อ้อนขอ ขอค่ะ พี่อันสวัสดีค่ะ ถ้าถ้ามาถึงคือเปิดคลิปแล้วเห็นน้องขุนสวัสดีไม่ต้องแปลกใจค่ะ แสดงว่าคุณแม่ต้องมีของวิเศษ <laughs> ของวิเศษที่สั่งขุนได้ ขุนน้องกราฟขุนทำท่ากวนๆหน่อยพี่อันสวัสดีจ้าขอของกินแม่มีอะไรให้ขุนกินบ้าง น้องเตยสวัสดีนะอันค่ะ นี่ค่ะ ขอบพระคุณไวตามิลหน่อยเร็ว ขอบพระคุณไวตามิลของแม่อันนะคะ ของพี่อันนะคะอ่าโอ้แม่แดงสวัสดีค่ะ สวัสดีครับท่านชายขุนจอมปวน ป่วนจริงๆค่ะ มาถึงคือเห็นแม่ วางไวตามิลไว้ครับครับครับเลย เพิ่งผ่านด่านมาค่ะ นึกว่าหมดแล้ว ยังค่ะ เพิ่งให้ทานไปรอบแรกเองค่ะ รอบแรก รอบสามขวดอ้าวได้ทานของอร่อยทุกวันเลยนะลูกชาย ใช่ค่ะ เพราะว่าคะแนนที่แม่ๆส่งมาให้เราไม่ได้เอาไปซื้ออะไรค่ะ นอกจากให้น้องขุน นอกเสียจากว่าแม่ๆจะระบุเลยว่าอันนี้ให้ควาน อันนี้ให้ช้างอย่างนี้ค่ะ ถ้าว่าให้ค่าขนมน้องขุนก็คือเป็นค่าขนมขุนหมดเลยอ่ะขอบคุณค่ะ อืม ขอบคุณพี่อันมากๆนะคะ ด่านเขียนผิดค่ะอ่ะหมดแล้วสามขวด โอ้เป็นไรจัมโบ้เอิร์ธเอ้ยขึ้นไปเอาตุ๊กตาลงมาให้พี่เด้อเด้อตุ๊กตากับลังอ่ะ พอดีเราได้ลงคลิป ลงคลิปตุ๊กตาของน้องขุนนะคะ ตุ๊กตาที่ร่วมสร้างบ้านให้กับน้องขุน ตอนนี้ก็มีแม่ๆสั่งสั่งสั่งของเข้ามาเนาะเราก็จะทยอยดึงออกนะคะ ทยอยดึงของออกเรื่อยๆนะคะ ต้องขอบพระคุณพี่ๆแม่ๆทุกท่านเลยนะคะ ที่ช่วยกันแชร์ไปนะคะ มีหลายท่านก็ทักทักมาถามนะคะ พี่อันใครพังขาตั้งภาพยกงวงขึ้น ใครพังขาตั้งภาพ ใช่ขุนไหม โอ้ใช่ครับ <laughs> ใช่ครับ <laughs> แม่แดงคนแม่เยอะก็ดีแบบนี้ละครับ แม่ตาย อืม คนแม่เยอะ ฮะ อ๋อ สวัสดีจ้าน้องเตยคนสวย เดี๋ยวส่งส่งต่อให้ควาญรักนะคะ รักคุยโทรศัพท์อยู่บ่ ให้ให้เอิร์ธมาถือก็ได้ค่ะ เอออ่าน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 ในนี้เนี่ยอ่านอ่านคอมเมนต์นี่ต่อ อ่านได้อยู่อ่ะอืม
อืม เตะดินไล่ใครน้อขุน ไล่หมาครับ ผู้ใหญ่ครับ เปลี่ยนแอดมินแล้วตี้ ค่อยค่อยอ่านไปลูกเดี๋ยวก็เก่งครับ แม่ก้อมฟ้าวมาค่ะ สวัสดีจ้าน้องเตยและพ่อพ่อแม่แม่น้องจูนค่ะ พี่เอิร์ธเขินจ้ะ บ่เคยอ่านครับ แม่ขุน ขุน ใช่ครับ ผู้ใหญ่กลับหลักแล้วครับ มาแต่กินน้ำครับ ขุนเป็นไรขุน ขุน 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 เฮ้ย อ่านว่าครบ หลายอยู่
สวัสดีค่ะ พอดีมีพี่พี่มาหาค่ะ ถึงไหนแล้ว พี่เอ้ยอย่างเงียบสิลูก โป้งน้องเตยนะคะ แม่เห็นนักเรียนเถียงพอจนจบคลิปโอ้เถียงเก่งมากค่ะ นักเรียนขุน พี่เอ๋ยมามาได้แอปมาใหม่นั่งตัดคลิปขุนหลายคลิปเลยค่ะ <laughs> น้องเตยนะคะทักทายพี่โรนชีพี่เอ๋ยอย่างเงียบสิลูกสวัสดีครับน้องเตยพี่โรนชีขุนมองตามของกินหรือเปล่า มองค่ะ เตะดินไล่ใครเนาะ เตะไผ่เนาะน้องขุนพี่เปาสวัสดีครอบครัว Khunngein เอฟซีทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ เมื่อกี้แจกขาหลังให้ใครไม่รู้เหมือนกันค่ะน้องหมาหรือเปล่าแม่ก้อมทาแน่ น้องเตยทักทายแม่ก้อมนะคะเปลี่ยนแอดมินละตีค่อยๆอ่านไปลูกเดี๋ยวก็เก่งจ้ะน้องเอิร์ธไม่ไม่อ่านเหรอคะหรือยังไง น้องเอิร์ธอ่านไม่ถนัดหรือเปล่าแม่ก้อมเฝ้ามากค่ะสวัสดีจ้ะน้องเตยและแม่แม่น้องขุนนะคะโยนอะไรโอ้ยขุน โอ้ย โยนมาใส่คุณแม่เลยนะคะมัวจะดูคอมเมนต์ ขุนมองตามของกินหรือเปล่า เตะดินไล่ใครเนาะถ้าไม่มีของกินต้องเจอค่ะ น้องเอิร์ธไปไหนน้องค่ะเดี๋ยวให้น้องเอิร์ธโยนโยนหญ้าให้ขุนโดนเต็มเต็มเลยค่ะแม่แม่มัวแต่ดูคอมเมนต์ระวังไว้เด้อไม่ทันแล้วค่ะ โดนโดนแขนไปแล้ว ทะลุกล้องเลยแม่ เอฟ ซี คิวแตกมัวแต่ดูคอมเมนต์ไม่ได้ดูน้องขุน พ่อใหญ่ครับมาเล่นกับขุนในพ่อใหญ่อาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ เหมือนวันแม่ต่ายวันนั้นโยนใส่ทุกคนค่ะต้องต้องหลบค่ะ แม่แม่ขุนตกมาแล้วขุนบอกเอาสับปะรดให้หน่อยค่ะ ขุนคึกอะไรเนาะขุน ถ้าไม่โยนจะเป็นถ้าไม่โยนของกินให้จะเป็นแบบนี้ละค่ะ พ่อใหญ่กลับหลักแล้ว ไม่รู้ว่าน้องเอ๋ยอ่านถึงไหนพี่เอ๋ยอ่านแต่ของหน้าอ่านจากของแม่แม่ท่านอื่นบ่อ่ะ แม่แม่หลบทันบ่ค่ะน้าต่ายระวังเด้อโอโดนเต็มเต็มค่ะน้องขุนให้โชค น้อยจริงลูกชายนี่แม่ ซุ้มสนามบินมาอยู่ที่ท่าทรายกันแล้วค่ะช้างที่สนามบินมาอยู่ที่ท่าทรายแล้วค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ตอนนี้ก็ได้สับปะรดให้ให้กินแล้วก็ เดี๋ยวสักพักคุณพ่อก็จะมาเก็บหลักเก็บอะไรออกให้นะคะ เห็นบอได้ของกินเงียบกิ๊บคุณชายคุณ ต้องดูในคลิปนะคะ ว่าว่าทำไมทีมงานถึงถึงแยกย้ายกันออกนะคะ เรามีคลิปคลิปบอกอยู่นะคะ น้องสุพนัสสวัสดีครับ ทุกคนสวัสดีค่ะ เออกินอย่างเดียวค่ะ กินอย่างเดียว พี่ปางฉายสวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้ว พอดีวันนี้เราจะไม่ไม่ได้ไลฟ์นานนะคะ พอดีมีพี่ๆมาหาที่บ้านนะคะ พอดีถ้ามีธุระจะคุยด้วย เออะหัวแม่ เอเอหัวแม่ก้อมแตกแล้ว น้องขุน มีระบบโวยวายค่ะ ขุนชอบเถียงค่ะ ให้ทำอะไรก็เถียงค่ะ สวัสดีจ้าลูกๆ สวัสดีแม่ขาวนะคะ
ไปเก็บหลักเลยครับ
เดี๋ยวให้ส่งต่อให้ควาญรักนะคะ เขาโยนอันนี้มาเนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ก็เดี๋ยวให้น้องเอิร์ธไปเก็บหลักนะครับผม เก็บหลักนะครับ ก็บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับผม พอดีอ่าน้องต่ายนะครับ พอดีมีแขกมาที่บ้านนะครับผมมีแขกมาที่บ้านนะครับ ก็เลยจะให้น้องต่ายนะครับ ไปพูดคุยกับแขกสักหน่อยนะครับผม แล้วเราก็มาทนฟังควาญรักก่อนนะครับผม ทนฟังควาญรักก่อน <laughs> เอากวาดออกหน่อยกวาดเอาเอาอึน้องขุนออกก่อนนะ เราต้องเอาหญ้าให้เขากินก่อน แล้วก็อาเจ็บอึเขาออกนะครับผมนะครับ น้องต่ายอ่านถึงไหนแล้วเนาะนี่เนาะน้องเตยนะครับ สวัสดีค่ะ แม่ขาว น้องเตยสวัสดีค่ะ น่ารักโอ้สวัสดีครับผม แอนตาซินแจกบ่ล่ะครับ เมื่อกี้อ๋อ <laughs> แอนตาซินแจกบ่ล่ะ โอ้โวยวายครับโวยวายเพราะว่าคุณแม่หนีนะครับ คุณแม่หนีอ่า น้องขุนไปนะครับ แล้วก็ทีนี้น้องเอิร์ธมาจับกล้องนะครับ ที่ไม่พูดที่เงียบนะครับ ผมน้องเอิร์ธมาจับกล้อง พอดีควาญรักก็คุยกับเพื่อนนะครับ เพื่อนโทรมาจากอ่าศูนย์โค้ดนะครับ ผม โทรมาพูดคุยกันถามไถ่กันนะครับ ก็เลยไม่ได้มาจับกล้องให้แม่ๆได้ชมนะครับ ผมนี่ก็เพิ่งมานะครับ พี่ปางฉายนะครับ สวัสดีลูกเตย แม่ๆค่ะ น้องสุอ่าสุพนัทนะครับผมใครจะกินไข่เจียวกับผมไหม ผมทำไว้รอแล้วนะครับอ๋อ นะครับโอ้ได้กินไข่เจียวน่าอร่อยนะครับผม แม่ก้อมนะครับ แตกฟรีค่ะน้องเปาอ๋อ <laughs> แตกฟรี น้องขุนนี่ไม่รู้เรื่องเลยน้องขุนเนี่ยนิสัยไม่ดีเลยลูกพ่อเนี่ย ยืนเฉยเลย พอพ่อมา <laughs> ใช่ครับผมพี่อันยืนเฉยเลยนะครับทำแบบไม่รู้เรื่องขุนไม่รู้เรื่องใครทำอะไรพ่อ พ่อใครทำอะไรเมื่อกี้ขุนไม่รู้เรื่องนะ ครับ พี่เปานะครับโฆษณามาแล้วครับอ๋อ เอฟ ซี สีดอ Khunngein ที่นี่ฝนตกแล้วอ๋อครับช่วงนี้รู้สึกว่า อ่า พายุฝนนี่บ่อยมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ไหนนะครับเป็นหลายพื้นที่เหมือนกันนะครับ อ๋อบ้าโอ้อะไรเนาะ <laughs> เอฟ ซี สีดอ Khunngein วัคซีน ฉีดวัคซีนกันยังคะแม่แม่อ๋อครับ คุณแม่ขาวนะครับ เขาเป็นตาได้ เกี่ยวลูก คือบ่งามอ๋อ น้องตังอ๋อครับ น้องน่ารัก แม่ขาวนะครับแม่ยังไม่ หิวเลยครับ น้องสุพนัทอ๋อ พังมะลินะครับสวัสดี แม่แม่จ้าสวัสดีครับพังมะลิ พี่อันนริรัตน์นะครับผมสับปะรดบินได้ใช่ครับผมสับปะรดบินได้ น้องขุนทำเป็นเงียบนะครับทำเป็นเงียบเลยนะครับ พี่ปางฉายนะครับ ขุนเรียบร้อยน่ารักแม่ปื้ม <laughs> Khunngein มันใช่ไหมลูกมันใช่ไหมเขาบอกว่า Khunngein น่ะ แม่ปางฉายอ่ะบอก Khunngein ว่า Khunngein น่ะเรียบร้อยน่ารักสำหรับ แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านใช่ไหมลูก ใช่ไหมขุน โอ้ทำหน้าทำตาไม่พูดนะครับไม่ตอบนะครับ คุณแม่ก้อมนะครับลูกฉันเป็นเด็กดีค่ะ พี่อันนะครับควาญรักบางครั้ง ก็ข้ามไป อันบอแมนแนว อันน่ะ บ่ต้องอ่านเบิดโอ้ โอ้บางทีผมก็ ครับ เอฟ ซี ครับ ควานรักมายืนอยู่เฉยๆอ๋อครับ เอฟ ซี สีดอ Khunngein นะครับ เอฟ ซี สีดอ Khunngein Khunngein ไง คุณแม่ขาวนะครับ เขาจะลูก พี่อันนะครับแม่ขาวถามว่า ข้าวสีไดเกียวบออ๋อครับ ก็ปีนี้นะครับผมข้าวของที่บ้านครอบครัวควานรักนี่ไม่ค่อยสวยนะครับผม เมื่อเช้าเนี่ย ผมหว่านปุ๋ยไปนะครับหว่านปุ๋ยไปอยู่ที่บ้านนี่ไปหนึ่งหนึ่งกระสอบนะครับ หนึ่งกระสอบแล้ว ผมอายุเก้าอ๋อครับ สวัสดีแม่ปื้ม <laughs> ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมผมต้องฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวอ่า แม่แม่มาเจอกันนะครับตอนที่ ส่งขุนเข้านอนนะครับแม่แม่ นะครับสามารถเข้ามารับชมนะครับ ก็น่าจะประมาณสองทุ่มนะครับกว่าๆนะครับ เดี๋ยวมาอ่านคอมเมนต์ก่อนนะครับ เอาอึขุน โรยแล้วไถกบจ้า ก่อนทำนาข้าวจะได้สวยมากอ๋อครับ หายคึกคักแล้วเหรอ Khunngein นะครับขุน ขุนกินและกินแล้วก็กินอ๋อครับก็คลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ